สูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งการกิจกรรมมีวัตถุประสงค์เพื่อ
จังหวัดนะครับ ก็ถือว่าจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราเป็นเมืองสามรวย รวยที่สามของเราก็คือรวยสุขภาพ อันนี้พี่น้องก็มาเติมเสริมแต่ง
ขึ้นครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านไปพบกับน้องๆนักเรียน ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์เกือบทุก ไปแล้วครับนักวิ่งเราไปแล้วเป็นกำลังใจให้กับนักวิ่งนะครับ นักวิ่งทุกท่านครับท่านได้ดูเส้นทางแล้วใช่ไหมครับ หวังว่านักวิ่งทุกท่านจะกลับมานะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ ยาวไปยาวไป โอ้สวยจังเลย ยาวไปครับยาวไป จุดนี้ นะครับท่านจะร่วมออกกำลังกายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านออกกำลังกายทุกทางนะครับด้านหน้า ไปตัวนะครับ จักรยานนะครับขออนุญาตท่านออกจากเส้นทางด้วยนะครับ ของนักวิ่งนะครับ
แท้อีพอ มันเทียบกันเลยสิกงิกมันสูงกับเป็นสิกงิกพิษใจได้แต่สิกงิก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 ยามนั้นว่าเฮาสิกงิก
หยุดแสดงอันดับด้วยนะครับแสดงบีบครับ สีแดง ลงทะเบียนรายงานตัวท่านแสดง
นะครับ
ยังมีนะครับบางรุ่นยังมีลำดับนะครับโอ้ขอบคุณท่านตลาดครับ มาแล้วมาแล้วที่เจรีครับ
กำลังมานะคะตอนนี้ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะพ่อกำลังมาตอนนี้
มาแล้วทีม ฟ้ากันสนามกีฬา ยินดีด้วยท่านผอ มาแล้วครับมาแล้ว
เตรียมทีมก่อนนะคะ ทีมนักเล่นค่ะ
เช็คสด
ข้างล่างพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะขอเสียงค่ะข้างล่าง เรียนกับท่านผู้ว่าเลยค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนาทีนิดๆครับ มงคลศิลป์นะครับและอันดับสามน้องเจษฎาแพงวิเศษครับอำเภอร่องคำกาฬสินธุ์ครับขออนุญาตคุณแม่ได้มอบถ้วยรางวัลให้กับ นักกีฬาครับถ้วยรางวัล ครับที่หนึ่งครับผมครับน้องปรัชญากรชัยคำพา
ได้มามีองค์ประกอบนะ ถ่ายไหมคะถ่ายด้วยกันเอามาแล้ว ได้ได้อ่ะ
นะครับ ได้ยินไหมครับ อ๋อ ได้ครับ